สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้พาชมสวนค่ะ ยืนจากตรงนี้นะคะ ดู มีทุกสีเลยค่ะ สีสันตอนนี้ในสวน แดง โอโรส เหลือง ม่วง ชมพู ขาว โอ้ย บอกไม่ถูกค่ะ ไก่ขัน ไก่ร้อง เพราะว่าไข่แล้วค่ะ ไก่ไข่ ตอนนี้กำลังจะเอาดอกไม้ลงกระถางค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มอีกค่ะ ครั้งที่แล้วทำได้ทั้งหมดนี่นะคะกำลังแดง วันนี้ทำใหม่อีก 4 ขวดค่ะ ตรงนี้ยังรกอยู่นะคะ เพราะว่าหลายวันแล้วค่ะไม่ได้ตัดหญ้า ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตก เราก็เลยปล่อยให้ทุกอย่างรกไปก่อนค่ะ นู่นค่ะ ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าน้ำมันเยอะมาก เครื่องมันไม่สามารถตัดได้นะคะ ก็ยังรกอยู่ รกแต่ก็ยังเขียวอยู่ อาคาเซียก็ยังดึงลงมาไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ผึ้งมาตอมหล่นเต็มเต็มโต๊ะเลยค่ะ ปีนี้น่าจะเอายากหน่อยอาคาเซีย ดอกแคฝรั่งนะคะ นี่นะคะ มุมนี้ดอกไอ้นั่นค่ะ ดอกโบตันบานแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ได้หลายดอกเลยนะคะ บานแล้วดอกนี้ สีบานเย็นค่ะ บานเย็นจนแสบตา ต้นนี้มีแต่ดอกเลยนะคะ ใบไม่ค่อยมีดกมาก ดอกใหญ่เท่าถ้วยน้ำพริกเลยนะคะ นั่นก็กำลังออกค่ะ เป็นพวงเลย ดูสิออกก่อนเขาก็เริ่มเฉาแล้ว แต่ก็หนาอยู่นะ เก็บไม่ทันแล้วค่ะ ปล่อยให้โรยแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวมาตัดแต่ง ถ้าเราตัดแต่งเขาก็จะดอกเยอะ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ ได้รับแดดวันนี้รู้สึกว่าสีสันจะสวยค่ะ ดอกไม้ ข้างล่างก็เหมือนเดิมยังไม่ได้ทำ พยากรณ์อากาศบอกว่าน่าจะเหลืออีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ น่าจะได้เจอแดดกันละ ดูต้นนี้ดกมากค่ะ ต้นนี้คือสีเหลืองนะคะ ปีนี้คือแบบดกมากๆเลยค่ะ น่าจะบานตอนช่วงที่มีแดดพอดี สีขาวปกติจะดกกว่าเพื่อน แต่ปีนี้ไม่ค่อยมีค่ะ ยังไม่ออกค่ะ ยังไม่ออกนู่นกำลังเป็นดอกตุมๆอยู่ เพราะว่าปีนี้กบตัดแต่งกิ่งเขาเยอะค่ะ โวยวายอะไรเธอ หืม น่าจะไข่ค่ะเมื่อกี้ วันนี้กบได้ไข่แฝดด้วยนะคะ ไข่ใบใหญ่ใหญ่ใหญ่เต็มอุ้งมือเลย ข้างในมันจะเป็นไข่แดงสองใบนะคะ มุมนี้ที่ยังไม่ได้ทำ พามาดูไก่เขี่ยไปแล้วค่ะนะ ช่างเขา น้ำข้างในสระไม่ใสนะคะ เพราะว่าตัวทำน้ำใสนะมันไม่ทำงาน ต้นนี้ค่ะ ปีที่แล้วได้แค่สองสามดอก ดูปีนี้กบได้หลายดอกเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนที่กบทำตรงนี้แล้วค่ะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ จะเรียบร้อยขนาดไหน ช่วงนี้เราก็ชมธรรมชาติแบบนี้ไปก่อนค่ะ มุมนี้ก็ใต้ต้นเมเปิลนะคะ เหลืองม่วงนี่เขาอยู่ด้วยกันเขาสวยเนาะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าใส่สำหรับซัมเมอร์เลือกม่วงตัดเหลืองเนี่ยต้องสวยเด่นแน่ๆเลยค่ะ ตอนนั้นกบก็ใส่น้ำไว้ให้นกนะคะ ถ้าใส่อาหารเดี๋ยวมันจะเวลาฝนตกลงมาใส่มันก็บวม นี่ค่ะ ต้นกุหลาบที่กบบอกว่าเป็นกุหลาบป่า ออกดอกแล้วค่ะทุกคน ดู ดอกเล็กๆ สามีกบไม่เชื่อว่าเป็นกุหลาบ แกดูต้นกุหลาบไม่เป็น เดี๋ยวจะต้องหาวิธีทำให้เขาอยู่เป็นซุ้มๆเนาะ สวยจัง เนี่ยถ้าขับรถตามถนนไฮเวย์ของเบลเยียมนะคะ จะเห็นต้นกุหลาบแบบนี้เยอะมาก เขาปลูกไว้ให้ เข้าบ้านแล้วสเปโร่เข้าบ้าน ไม่เสร็จค่ะทุกคนต้องเก็บไว้ในกรงเหมือนเดิมค่ะ ปลูกได้แต่ตัวซอเรสนะคะนู่นซอเรสได้ทั้งหมดเลย เสร็จแต่ซอเรสก็ฝนตกค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ ไปสเปโร่เข้าบ้านลูก ไปมารอแล้ว วันนี้เมนูของกบนะคะ กบอยากกินหน่อไม้ค่ะ อยากกินหน่อไม้ที่เขาทำเป็นหน่อไม้หมกหน่อไม้นะคะ เออ นั่นแหละ มีใบตองอยู่ค่ะ แต่ว่าขี้เกียจนะ กบก็จะทำเป็นแบบที่เขาทำไม่ต้องใช้ใบตองนั่นแหละค่ะ กบก็เห็นหลายๆสูตรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำดู แต่กบไม่ถนัดอาหารอีสานเท่าไหร่นะคะ แต่กบชอบกินค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นมีน้ำย่านางอยู่ข้างในด้วยค่ะ ซื้อมาก็สะดวกดีนะคะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ น้ำย่านางข้างในมันก็ไม่ได้เยอะ น่าจะพอดีนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงเนาะ เขาบอกว่ามันมีตะไคร้ หอม พริก เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปปั่น เอ้ย เอาไปตำ พูดผิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมครกไว้แล้ว จะเอาไปตำ สองพ่อลูกนั้นจะกินเนื้อแกะนะคะ กบก็จะกินเมนูของกบค่ะ เพราะว่ากบไม่อยากกินเนื้อแกะค่ะ อยากกินอาหารอีสาน กบก็มีผักปวยเล้งด้วยค่ะ มันเหลืออยู่นิดนึงไม่อยากจะทิ้งนะคะ กบก็จะเอามาปั่นทำเป็นน้ำย่านางค่ะ มันจะออกสีเขียวใช้ได้เลยละค่ะ ถ้าในกระป๋องมันก็จะมีมาให้นิดเดียวนะคะ ที่จริงน้ำย่านางกบก็มีต่างหากนะ เป็นกระป๋องแต่ก็ไม่ใช้นี่แหละค่ะ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็เอาผักปวยเล้งนะคะ มาปั่นทำเป็นน้ำย่านางได้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือแช่น้ำไว้ ข้าวเบือกบจะปั่นใส่กับผักปวยเล้งเลยนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าวันนี้กบทำใส่ไก่ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นสะโพกไก่เนื้อไก่นะคะ กบอยากกินปีกไก่ เราก็จะใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งจะเน้นไก่มากๆเลยค่ะ เสียงสองพ่อลูกนั้นกำลังคุยกันเสียงดังเลยนะคะ คือลูกสาวนะคะ เพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้ ไปฮอลิเดย์กับเพื่อนๆที่สเปนอีกแล้วค่ะ วันนี้กบก็ใส่พริกไม่เยอะนะคะ ก็เลยสีไม่แดง ส่วนไก่เนี่ยถ้าได้สับเป็นชิ้นๆเหมือนบ้านเราก็คงจะดีนะคะ ทีนี้กบไม่ได้มีมีดโตๆมีดอิโต้เหมือนบ้านเรานะคะ กบก็เลยใช้ไก่เป็นแบบนี้เลย ส่วนหน่อไม้เนี่ยก็แกะออกจากกระป๋องแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่พอดีแล้วไม่ขมค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้ากบมีน่าจะประมาณช้อนกว่าๆนี่แหละค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน หมดแล้ว ใส่รสดีสัก 2 ช้อน เพราะว่าหม้อใหญ่มาก หม้อใหญ่มาก กบก็เคี่ยวจน ไก่ของกบสุกแล้วนะคะเนี่ย มันก็งวดลงเรื่อยๆแล้วค่ะ ตอนนี้เหนียวดีมากๆ เพราะว่ามันก็เหมือนกับข้าวเราสุกอะเนาะ ข้าวเบือมันสุกนะคะ ทุกคนดูสิ เหนียวมาก แล้วว่าสีสวยด้วยเด้อ จะบอกให้เนี่ย มันเขียวสวยค่ะ สวยแล้วก็เข้มกว่าน้ำย่านางที่เขาให้มาในกระป๋องอีกค่ะ ทุกคนดูสิคะ อยากกิน ดู อยากกินไก่ชิ้นๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย โอ้ย หอมมากค่ะ นี่ขนาดว่าปลาร้าเรามีนิดเดียวนะเนี่ย แล้วสองพ่อลูกนั้นก็เตรียมจะทำสปาเกตตี้แล้วค่ะ แล้วก็มีผักบรอกโคลีนะคะ กินกับเนื้อแกะของเขาเนาะ อุ้ยตายควันขึ้น ดูค่ะ ดูตัวนี้ไก่เป็นชิ้นๆเลย มีการมายืนมองกบด้วยนะ เมื่อตะกี้สองพ่อลูกนั้นว่าถามอะไร แต่น่าจะชิมด้วยละค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกบไปหาใบ หอมๆมาใส่ก่อนนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ ใส่ใบเท่าที่มี รู้ไหมคะ กบใส่ใบอะไร <laughs> สามสิงเลยค่ะ มีใบ อะไรนะ ใบแมงลัก ใบกระเพราฝรั่ง แล้วก็ใบ โหระพาเลยค่ะ หมดบ้านมีแค่นี้แหละค่ะ หมดสวนโตไม่ทันค่ะ โอ้ยหอมนะเนี่ย เนี่ยดูสิมีทั้งพริก สีสันสวยค่ะ มาค่ะทุกคนมากิน ข้าวกับกบนะคะ ดูสิ ดูว่ามันหนืดขนาดไหนนะเนี่ย ดูสิว่าหนืดไหม โอเคอยู่นะคะ เมนูนี้ ท้ายสุดกบก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ กลิ่นจะได้หอมๆคนมาอีกรอบ คนหลายรอบเหลือเกิน เมื่อกี้นะคะ คุณสามีมาแอบชิมด้วยค่ะ เขาบอกว่าอร่อยค่ะ แต่หารู้ไหมใส่ ปลาร้า <laughs> เอาละค่ะ สามีบอกว่าจะมากินด้วยจริงๆนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับกบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีอะไรพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ